สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News นะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 5 กันยายน 2025 ครับ วันนี้มีข่าวที่ต้องบอกว่าน่าตื่นเต้นมาก ๆ ในวงการคริปโต โดยเฉพาะสายเหรียญมีม
ใช่ค่ะ ข่าวใหญ่เลยทีเดียว
Dogecoin หรือ DOGE นะครับกำลังจะมี ETF เป็นของตัวเองแล้ว อาจจะเป็นเรื่องเปลี่ยนเกมเลยนะ
ค่ะ ข้อมูลล่าสุดคือบริษัท REX Shares นะคะ เขากำลังเตรียมเปิดตัว Dogecoin ETF ตัวแรกของโลกเลย
เห็นว่าอาจจะเร็วสุดๆ คือสัปดาห์หน้าเลยเหรอครับ
มีความเป็นไปได้ค่ะ ถ้าทุกอย่างราบรื่นนะคะ
โหเร็วมาก ปกติการขอ ETF นี่มันต้องผ่านกลตสหรัฐหรือ SEC แบบขั้นตอนเยอะมากเลยนี่ครับ แล้ว REX Shares เขาทำได้ยังไง มีทางลัดอะไรหรือเปล่าครับ
นี่แหละค่ะ คือประเด็นที่น่าสนใจ คือ REX Shares ไม่ได้ใช้เส้นทางปกติแบบยื่น S1 หรือ 19B4 ที่เราคุ้นเคยกัน แต่เขาเลือกใช้กฎหมายเก่าตัวหนึ่ง ชื่อว่า 40 Act ค่ะ ซึ่งเดิมทีกฎหมายนี้ใช้กับพวกกองทุนรวมทั่วไป
อ๋อ กฎหมายเก่าเหรอครับ
ใช่ค่ะ คุณเนทเกราซีที่เป็นประธาน ETF Store เขาเรียกวิธีนี้ว่า regulatory end-around แบบว่าเหมือนหาช่องทางเลี่ยงด่านตรวจหลัก เพื่อให้มันเร็วขึ้นนะคะ
หาทางเลี่ยงด่านตรวจเลยเหรอครับ
คล้ายๆอย่างนั้นค่ะ คือใช้ช่องว่างหรือการตีความกฎหมายที่มีอยู่แล้วมาประยุกต์ใช้
อืม ก็นับว่าฉลาดนะครับ
และที่สำคัญคือ REX Shares เคยใช้วิธีคล้ายๆกันนี้สำเร็จมาแล้วนะคะ กับ Solana Staking ETF หรือ SSK
อ๋อ ตัวนั้นเองเหรอครับ งั้นก็แสดงว่ามีโมเดลที่เคยทำสำเร็จมาแล้ว
ใช่ค่ะ ทำให้โอกาสของ DOGE ETF ครั้งนี้มันดูมีความเป็นไปได้สูงขึ้น
แต่การใช้ทางลัดแบบนี้เนี่ย ทาง SEC เขาจะโอเคเหรอครับ ไม่มีสัญญาณว่าจะเข้ามาเบรกหรือคัดค้านอะไรเลยเหรอครับ
เป็นคำถามที่ดีค่ะ แต่ว่าณตอนนี้นะคะยังไม่มีท่าทีคัดค้านอย่างเป็นทางการจาก SEC เลย แล้วก็มีข้อมูลยืนยันจากคุณ Eric Balchunas นักวิเคราะห์ ETF ของ Bloomberg ด้วยนะคะว่า Rex ได้ยื่นเอกสารที่เรียกว่า effective prospectus ไปแล้ว
Effective prospectus หมายความว่ายังไงครับ
ก็คือในทางเทคนิคมันเหมือนกับว่าเอกสารมีผลบังคับใช้แล้วนะคะ โอกาสสำเร็จก็เลยยิ่งสูงเข้าไปอีก
อ๋อ ครับครับ
แต่ว่าในเอกสาร REX Shares เขาก็เตือนไว้ชัดเจนนะคะว่า DOGE เนี่ยเป็นสินทรัพย์ใหม่ความผันผวนสูง ความเสี่ยงก็สูงมากๆ นักลงทุนต้องระวังตรงนี้ค่ะ
เข้าใจเรื่องกลไกทางกฎหมายแล้วครับ ทีนี้มาดูเรื่องอื่น ๆ บ้าง ราคาโดสช่วงนี้เป็นยังไงครับ แล้วคนสำคัญอย่างอีลอน มัสก์ล่ะ เขายังหนุนหลังอยู่ไหม
ถ้าดูราคาย้อนหลังปีหนึ่งนะคะ Doge บวกขึ้นมาเยอะเหมือนกัน ประมาณ 116.67%
หู เยอะนะครับ
แต่ก็ยังต่ำกว่าจุดสูงสุดที่เคยทำไว้ตอนปี 2024 อยู่เยอะเหมือนกันค่ะ ประมาณ 54%ตอนนั้นขึ้นไปถึง 0.4672 ตอนนี้ก็อยู่แถวๆ 0.2145 ค่ะ
อืม ก็ยังห่างไกลจุดสูงสุดเดิมพอสมควร
ส่วนอีลอน มัสก์ก็ยังถือว่าเป็น Doge Father ในใจหลาย ๆ คนนะคะ แล้วคำพูดเขาในรายการ SNL ที่ว่า Dogecoin is a hustle อันนั้นก็ยังคลาสสิกอยู่เลยค่ะ
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับจำได้เลย
แล้วก็มีข่าวลือหรือรายงานที่น่าสนใจออกมาด้วยนะคะว่า ทนายความส่วนตัวของมัสก์คุณอเล็กซ์ สไปโรเนี่ยกำลังตั้งบริษัทใหม่ บริษัทนี้พยายามระดมทุนตั้ง 200 ล้านดอลลาร์ เพื่อจะเอามาลงทุนใน Doge โดยเฉพาะเลยค่ะ
โห200 ล้านดอลลาร์ ถ้าจริงนี่ก็อาจจะส่งผลต่อราคาได้เหมือนกันนะครับ
ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ ต้องติดตามดู
แต่เดี๋ยวนะครับ เหมือนผมได้ยินมาว่าไม่ใช่แค่ Doge ตัวเดียว มีเหรียญทรัมป์ด้วยเหรอครับ อันนี้มาเหนือเมฆเลยนะ
ใช่แล้วค่ะ REX Shares ยื่นขอ ETF สำหรับเหรียญทรัมป์หรือ TRUMPT ที่เชื่อมโยงกับประธานาธิบดีทรัมป์พร้อม ๆ กันเลยค่ะ
เอาจริงดิ โครงสร้างมันเหมือนหรือต่างจาก DOGE ETF ครับ
ตัว Trump ETF จะซับซ้อนกว่านิดหน่อยค่ะ คือกองทุน ETF เนี่ยจะไม่ได้ถือเหรียญทรัมป์โดยตรง แต่จะไปลงทุนในหุ้นของบริษัทนอกอาณาจักรสหรัฐหรือ offshore นะคะ แล้วบริษัทนั้นเป็นคนถือเหรียญทรัมป์อีกทีหนึ่ง
โอ้เป็นทอด ๆ ไป
ค่ะ การที่ REX ยื่นทั้ง DOGE และทรัมป์พร้อมกันแบบนี้ มันก็แสดงให้เห็นชัดเจนว่าเขากำลังแบบว่ารุกตลาดเหรียญมีม หรือเหรียญที่เกี่ยวกับบุคคลดังอย่างจริงจังเลย โดยใช้ความเชี่ยวชาญเรื่องกฎหมาย ETF เป็นเครื่องมือ
ฟังดูแล้วน่าสนใจมาก ๆ ครับ ทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงในภาพรวม แล้วถ้าเรามองในมุมนักลงทุน ควรจะมองเรื่องนี้ยังไงดีครับ
ถ้า ETF พวกนี้เกิดขึ้นได้จริง ๆ นะคะ อย่างแรกเลยมันอาจจะเปลี่ยนสถานะของ DOGE ไปเลย จากเหรียญที่คุณมองว่าขำๆเน้นกระแส อาจจะกลายเป็นสินทรัพย์ลงทุนในตลาดทุนที่เข้าถึงง่ายขึ้นแบบเป็นทางการ
อืม ก็ดูจริงจังขึ้น
ค่ะ ส่วนเรื่องราคานักวิเคราะห์บางคนก็มองว่าอาจจะมีแรงซื้อดันให้ DOGE ไปแตะแถวๆ 0.30 0.35 ได้ในระยะสั้นนะคะ
30 เซนก็มีโอกาส
แต่ระยะยาวอันนี้ก็ยังต้องดูเรื่องการพัฒนา use case ใหม่ๆ หรือว่า narrative ใหม่ๆ ที่จะมาดึงดูดความสนใจได้ต่อเนื่องค่ะ
ครับครับ
จะเหมือนเป็นการเปิดประตูให้เหรียญมีมตัวอื่นๆ หรือเหรียญแนวๆนี้ พยายามหาทางเข้าตลาด ETF ตามมาอีกเยอะเลยค่ะ
กลายเป็นเทรนด์ใหม่ไปเลย
แต่สิ่งสำคัญที่ต้องย้ำมาก ๆ เลยคือความผันผวนค่ะ volatility ของสินทรัพย์ประเภทนี้มันสูงจริง ๆ การลงทุนต้องระวัง อย่า FOMO หรือกลัวตกรถ ต้องดูจังหวะดีๆ ประเมินความเสี่ยงที่ตัวเองรับได้ค่ะ
ชัดเจนเลยครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้เราก็ได้เห็นภาพรวมความพยายามที่จะนำสินทรัพย์ดิจิทัลที่ผูกกับวัฒนธรรมออนไลน์มาก ๆ อย่าง DOGE หรือแม้แต่เหรียญทรัมป์เนี่ยเข้ามาสู่โลกการเงินกระแสหลักผ่าน ETF ด้วยช่องทางกฎหมายที่ น่าทึ่งเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วมันก็ทิ้งคำถามให้เราคิดต่อเหมือนกันนะคะว่า การที่สินทรัพย์ดิจิทัลที่ขับเคลื่อนด้วยกระแสสังคม ด้วยมีมกำลังจะถูกทำให้เป็นทางการ เข้าถึงง่ายผ่าน ETF แบบนี้ มันจะเป็นการเปิดประตูสู่โอกาสการลงทุนรูปแบบใหม่จริง ๆ หรือว่ามันกำลังสร้างความเสี่ยงแบบใหม่ที่เราอาจจะยังมองไม่เห็นกันแน่นะคะ
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดมากครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการ Crypto News นะครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Crypto News ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ทีมงาน แล้วก็ไม่พลาดข่าวสารที่ดีในโลกคริปโตกันครับ วันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ